การที่ซื้อรถสปอร์ตได้คันหนึ่งซื้อง่ายนะแต่คุณต้องมีรากฐานที่แข็งแรงเหลือใช้จริงๆถึงมาซื้อทำธุรกิจมา10 ปีผมเพิ่งมาใช้เงิน2 ปีสุดท้ายเนี่ย8 ปีเก็บอย่างเดียวเลยคุยโทรศัพท์เองตอบแชทเองถ้าทำได้อย่างผมอะคุณมีอย่างผมแน่นอน
Reappear. Ta-da. I've been getting paid, I've been eating good, I've been putting on some weight. If I got a problem, I just call my brother Bay. This is like a warning shot to get up out my face. This is like a warning shot to get up out my way. This is like a warning shot to get up out my lane.
สวัสดีครับผมนายพลกิจปัญญาธิระหรือชื่อในวงการเอ็มธนูทองครับตอนนี้ผมก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์เป็นอุปกรณ์ตกแต่งประมาณนี้ครับ
Toes down, I'ma ride with the gang. My whole life I've been doing my thing. Get that money, ain't no thing. Everything I do, I do for the gang. 10 toes
ตอนเราเรียนจบม.3 เนี่ยเราก็มาเปิดร้านมอเตอร์ไซค์เราก็เปิดร้านตกแต่งเราเรียนหนังสือน้อยครับผมก็คิดต่างจากคนอื่นยุคนั้นแม่ผมก็โดนคนว่าเยอะมากว่าทำไมตามใจลูกแม่ลูกเรียนหนังสือแต่ผมจะบอกแม่ตลอดว่าผมมีจุดมุ่งหมายของผมคนหนึ่งที่เรียนหนังสือจนถึงมหาลัยใช้เงินมหาศาลครับจบมหาลัยคุณยังได้เงินเดือนเดือนละหมื่นแต่ชีวิตผมเนี่ยจบม.3 ผมหาเงินได้ละเดือนละ 30,000 ก็จะบอกว่าแนวทางที่ผมเลือกการใช้ชีวิตเนี่ยผมคำนวณแล้วมันไม่มีคำว่าขาดทุนครับผม17 18 19 20 21ผมมีเวลาทดสอบตัวเอง5 ปีถ้าผมไปไม่ทันผมก็ยังรอเพื่อนผมอยู่ข้างหน้าแต่ถ้า5 ปีผมสตาร์ทเครื่องติดแล้วผมไปได้ไกลกว่าเขาแน่นอนถูกปะผมคิดว่าช่วงเวลามันสั้นผมก็เลยต้องสตาร์ทตัวก่อนเงินมันได้มาง่ายยุคนั้นน่ะอายุ17 18นี่เงินเดือนเป็นแสนแล้วนะทำเที่ยวใช้ไปหลงระเริงนู่นนี่นั่นก็หมดตัวนะหยุดธุรกิจธนูทองที่เป็นมอเตอร์ไซค์เราก็มาอยู่บ้านทำตัวให้ดี 3-4 ปีแล้วก็มาเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับรถกระบะก็ยังใช้ชื่อเก่าก็คือธนูทอง
My mama asked me why you got that cash on you. Second you switch up, they might get mad at you.
ตัวเด่นๆของเราก็น่าจะเป็นพวกงานคาร์บอนดีกว่าไม่ใช่ฝาที่เป็นคาร์บอนทั้งหมดผมเป็นคนชอบทำอะไรแปลกๆอันนี้ยังเบาะอันนี้เบาะคาร์บอน อันนี้ก็ทำขึ้นมาอะไรที่มันสามารถสร้างจากเนื้อคาร์บอนได้เราก็จะทำมาเป็นชิ้นงานใหม่ๆกลายเป็นเหมือนคนกันนึกถึงตัวตนผมและไม่ได้นึกถึงร้านคนจะต้องแบบว่าอยากเจอผมมากกว่าอย่างลูกค้าเนี่ยทั้งหมดอะพูดตรงเลยนะมาไกลมากแต่ผมไม่อยู่เขาไม่ซื้ออะเขาต้องเจอได้คุยเพราะทุกวันนี้ระบบผมไม่มีแอดมินครับรับสายเองคุยโทรศัพท์เองตอบแชทเองผมต้องรับสายตั้งแต่8 โมงเช้ายันเที่ยงคืนอะและที่เหลือคือเวลานอนผมทำงานไม่ได้หยุดมา10 ปีละถ้าทำได้อย่างผมอะคุณมีอย่างผมแน่นอนขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนรู้บุญคุณคน3อย่างจริงๆข้อคิดเนี่ยผมได้มาจากหลวงพ่อน้ำฝนทำธุรกิจมา10 ปีผมเพิ่งมาใช้เงินได้ประมาณ2 ปีสุดท้ายเนี่ย8 ปีเก็บอย่างเดียวเลยไปไหนคนก็พูดว่าโหแม่งขับรถฟีดขับรถเก่าๆคือยุคนั้นที่เขาว่าเราก็มีเงินเยอะพอควรแล้วนะแต่ผมคิดว่ามันยังไม่ถึงจุดนั้นการที่ซื้อรถสปอร์ตได้คันหนึ่งซื้อง่ายนะแต่คุณต้องมีรากฐานที่แข็งแรงผมต้องมีความพร้อมบ้านธุรกิจคนในครอบครัวนะครับทุกอย่างครบเหลือใช้จริงๆถึงมาซื้อคือจริงๆอะผมจะบอกเลยว่าสังคมเนี่ยแม่งแปลกอวยคนที่ใช้เงินเยอะๆแต่จริงๆแล้วใครจะรู้ใช่ไหม คือนวัตกรรมโลกมันเริ่มเปลี่ยน ตอนแรกผมต่อต้านประมาณ 2 อาทิตย์ รู้ว่ามันประหยัด เราต้องเสียเงินวันละ100มาเหลือเสียวันละ4 บาท อัตราการเร่งดีกว่าน้ำมัน ก็เลยแบบใจอ่อนนะลองมาค้าขายดูสักประมาณ 2-3 เดือน ผมเห็นตัวเลขมันก็มาได้ เหมาะสำหรับคนที่จ่ายตลาดใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่ไกลมาก พอเวลาจะแต่งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยโหยต้องเปลี่ยนล้อเปลี่ยนจานเปลี่ยนฮับเปลี่ยนโช้คเยอะมาก เราก็เลยสร้างชิ้นงานตรงรุ่นขึ้นมาเลย บูชล้อตรงรุ่นฮับตรงรุ่นจานดิสตรงรุ่นมาถึงก็คือถอดประกอบ 20 นาทีจบ คือตอนเนี้ยรถไฟฟ้าเนี่ยเรามีครบแล้วที่เป็นแบรนด์ธนูทองมาเลย เป็นอุปกรณ์อัปเกรดแล้วก็เพิ่มความแรงมีที่วัดแรงม้าด้วย ก็สำหรับรถไฟฟ้ามีราคาเริ่มต้น 16,900 16,900 เนี่ยวิ่งความเร็วได้ 40-50 GPS ระยะทางประมาณ 40-50 โล แล้วก็มียันคันละเป็นแสนเลย อยู่ที่เราเลือก option ครับ จะเดิมจะแต่งแค่ไหน หรืออยากได้ระยะทางหรืออยากได้ความเร็วทางร้านเรารับจบ ผมโตมาจากตรงเนี้ยคนรู้จักจาก Lenso อันนี้เรื่องจริง ตอนแรกไม่มีใครเห็นตัวตนผมเลย ผมรู้จัก Lenso เพราะพี่เอ็มเอ็มโรซิ่งไทยแลนด์แล้วก็พี่เอ็มเนี่ยประสานงานให้ทุกอย่าง Lenso เป็นคนที่ชูผมขึ้นมา โลกเนี่ยเหมือนหัวนะ แต่คนนี่แม่งเล็กกว่าเส้นผมอีก ถ้าไม่มีคนชูขึ้นมามองไม่เห็น ถูกต้องไหมนี่ไง Lenso ผมก็ยังใส่อยู่ ล้อตัวนี้เป็นล้อลายใหม่ Lenso 120สำหรับรถ SUV ครอบครัวที่ไม่อยากตกแต่งเยอะ ใส่ล้อแล้วจบ ยาง Phoenix จากที่ test เมื่อกี้ที่ลองขับก่อนมาก็ดีครับ ไม่ลื่น การเบรกระยะสั้น แล้วก็เสียงไม่ดัง ตอบโจทย์รถ SUV ครับ ทางร้านเอ็มธนูทองมีครบนะครับ โหลด โช้ค ท่อ คาร์บอน แปลงหน้า ครบวงจรที่เดียวจบ มีโปรโมชั่นส่วนลดสำหรับลูกค้าที่มาจาก Lenso ก็มีส่วนลดให้ แม็กยางส่วนลด 3,000 บาท ฝากระโปรงลด 1,000 นะครับ แต่เดี๋ยวแลมโบนี่ก็ต้องใส่ปะ นี่สั่ง config ล้อมา 600,000 นะ เดี๋ยวจะถอดออกแล้วก็ไปใส่ล้อ Lenso
Just passing through. I might hit the bank and get a bag or two. My mama asked me why you got that cash on you. Second you switch up, they might get mad at you. No, you're not my friend, so no, I'm taxing you. You all like my sons, I'm going dad on you. Okay, good job, good job. Get mine, no prob. Hit my line, you're irking me.